เราไม่ได้ปล่อยเวลาให้มันเสียเปล่า ผมบอกแล้วว่าการขุด Bitcoin มันไม่ได้จบแค่ว่าคุณขุด คุณเปิดโปรแกรมแล้วขุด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 เปล่า วันพรุ่งนี้คุณอาจจะปรับไปก็ได้ครับ คุณอาจจะเก่งในเรื่องของการเทรดก็ได้ คุณอาจจะเก่งในเรื่องของการหาคนมาลงทุนก็ได้ วันพรุ่งนี้คุณอาจจะเจอเว็บไซต์ขุด Bitcoin โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องก็ได้ หรืออะไรก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมด มันมีโอกาสเต็มไปหมดเลย สิ่งที่ผมทำก็คือแค่เริ่มต้นให้ ผมแค่พยายามทำให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยวิธีขุด Bitcoin ทำยังไงทำยังไงทำยังไง แล้ววันหนึ่งถ้าคุณคิดจะแตกแขนงออกไป แล้วทำในสิ่งที่คุณชอบทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าแม่งดีกว่า แน่นอนครับทำมาเลยครับ เราดีใจครับ เราดีใจเสมอกับสิ่งที่เราเริ่มไว้แล้วคุณต่อยอดได้ถึงสูงสุด และจะดีใจมากกว่านั้นก็คือ ถ้าคุณทำให้มันดีเลิศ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 จนกลายเป็นว่านั่นคือคุณสามารถดูแลชีวิตคุณได้ครับผม ไปเทรดเหรียญที่ทุกคนขุดมาให้กลายเป็น Bitcoin ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่NATEE CHALEECHAT ครับ วันนี้ยังอยู่กับการขุด Bitcoin ครับผมก็เราแนะนำเรื่องการขุด Bitcoin ไปแล้วเนอะแล้วก็ผมแนะนำค่อนข้างจะรวมๆเกี่ยวกับการถอน Bitcoin วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเทรดครับ ย้ำเทรดครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะทำการขุดมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเหรียญที่ได้มันก็ต้องเอาไปเทรดไปเป็น Bitcoin ไงใช่ปะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคน ไปเทรดเหรียญที่ทุกคนขุดมาให้กลายเป็น Bitcoin ครับ ไปกันเลย มา หน้านี้ครับหน้านี้นะ นี่คืออยู่กับหน้าแรกเลยครับผม ก็ MinerGate ผมใช้ MinerGate เป็นหลักนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากขุดด้วย MinerGate ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ครับ คลิกเข้าไปในลิงก์แล้วก็กดดาวน์โหลดโปรแกรม แล้วก็สมัคร ID ให้เรียบร้อย ตรงนี้เลยครับเนี่ยผมสมัครแล้วเรียบร้อย แค่นี้เองคุณก็จะสามารถขุด Bitcoin ได้แล้ว ตามที่ต้องการ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ขุด Bitcoin จริงๆก็ตาม แต่มันเป็นการขุดเหรียญตัวหนึ่ง แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราจะทำการแลกเปลี่ยนให้กลายเป็น Bitcoin ในอนาคตครับ มาดูกัน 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 นี่มันมีอย่างอื่นด้วยนะ เดี๋ยวไว้ว่างๆ เดี๋ยวผมจะมานั่งพูดคุยว่า เอ้ย มันยังไง ยังไง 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 เดี๋ยวว่ากัน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูในส่วนของแดชบอร์ดก่อน มาดูกันก่อนครับว่าเงินที่มีเท่าไหร่ ตอนนี้ในส่วนของ เหรียญที่ผมขุดมาตรงนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ 0.0003921 <coughs> ก็ขออภัยครับ 9 Bitcoin อันนี้เขาประมาณให้นะครับ ยังไม่ได้แปลงเป็น Bitcoin นะ ตอนนี้ของผมเป็นตัวนี้ยังเป็นตัวนี้อยู่ ที่จริงมันตัวนี้ครับ เราเรียกว่า XMR ตัวย่อของมันคือ XMR ผมจะขุดตัวนี้อยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใครขุดเหรียญไหน ก็ถ้าใครขุดเหรียญไหนก็เลื่อนดูได้นะครับ เลื่อนได้ทั้งหมดเลย แต่อย่าไปขุดตัวที่มัน stop นะครับ <laughs> ไปขุดตัวอื่นเด้อ โอเค มา เดี๋ยวผมขุดตัวเนี้ย ตอนเนี้ยผมมีอยู่ประมาณเนี่ย 0.08 มั้งนะ <laughs> มั้งนะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ กดตรงนี้ ถ้าหากว่าทุกคนจะทำการเทรดไปที่นี่ครับ trade on BTC ตรงนี้ ไป คลิกไป ปึ้ม ขุดไปได้แล้วนะทุกคนน่าจะขุดได้สักระยะหนึ่งแล้วนะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมว่าจำไม่ได้หรอกว่าผมมีเท่าไหร่เพราะว่าผมบางทีผมก็ลองเทรดไปเทรดมาด้วยก่อนที่จะทำการ พูดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เลียวขนาดนั้นคือต้องเช็คให้ดูก่อนว่าทำยังไงทำยังไงเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับผม มาในส่วนของตรงนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยครับผมบอกแล้วนะเหรียญที่ผมขุดมาชื่อว่า XMR <coughs> แต่พอจะเทรดปุ๊บเฮ้ยทำไมเหรียญ XMR ผมหายไปหมดเลย อันนี้คือ Trading Balance ก็คือกระเป๋าในการเทรดครับตรงนี้กระเป๋าในการเทรดของผม XMR บอกว่าอยู่ที่0เฮ้ยมันจะ0ได้ไงเมื่อกี้ผมบอกว่ามันต้อง 0.08 ใช่ป่ะมัน0ไม่ได้มันต้องเยอะกว่านั้น คือต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เรา ขุดเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นกระเป๋า ย้ำมันกระเป๋าเมนครับต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าหลักของเว็บไซต์ก่อนถ้าเราจะขุดเอ้ยโทษถ้าเราจะทำการเทรด เราต้องเอาเงินจากกระเป๋าหลักไปสู่กระเป๋าเทรดครับผมย้ายกระเป๋านะย้ายกระเป๋าหลักไปอยู่กระเป๋าเทรดทำอย่างนี้ครับมาดู ไปที่ Hit BTC ที่ผมคลิกนะตรงนี้คลิก Hit BTC แล้วหลังจากนั้นไปหน้านี้ครับ Account ตรงนี้นะ <coughs> อย่างที่บอกครับว่าจะพยายามแนะนำให้ทุกคนสามารถเล่นเป็นย้ำพยายามทำให้ทุกคนเล่นเป็นนะครับผมพอเล่นเป็นแล้วใครจะมีเทคนิคอะไรวิธีดูกราฟอะไรยังไงตามสะดวกเลยครับตามสะดวกเลยไม่มีมานั่งงองแงงงองแงแล้วตามสะดวกเลยผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถในการหาข้อมูลต่างๆอยู่แล้วล่ะอ่ะตอนนี้อยู่หน้า Account แล้ว ตรงนี้นะครับผมยังไม่เป็น BTC นะครับผมอันนี้ไม่นับนะพอดีมันเป็นเงินผมไม่นับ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  นี่อยู่ตรงนี้ <coughs> เลื่อนออกมาเบอร์เปิบเปิบแล้วแต่นะครับอย่าลืมนะคุณขุดอันไหนก็คุณก็ไปเลือกอันนั้น อันนี้บอกก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตบอกผมลืมบอกรายละเอียดอันนี้ชื่อ Bitcoin นะครับชื่อเหรียญที่เราขุดมานะครับเนี่ย BTC คือ Bitcoin ETH ก็คือ Ethereum USDT มันจะเป็นเหรียญของเกี่ยวกับ มันเหมือนดอลลาร์เลยแต่ผมก็พูดไม่ถูกมันพูดยังไงก็จะมีเหรียญชื่อต่างๆนานาอีกเต็มไปหมดเลยครับนี่คนชอบใช้สุดก็เป็น Litecoin เนี่ยคนค่อนข้างจะชื่นชอบกันแล้วก็ Dashcoin Zencoin แล้วแต่ โอเคดูตรงนี้นะครับผมเริ่มนะทีละอันเลย อันนี้ฝากเงินเข้าครับ ฝากเข้าอย่าง Bitcoin ถ้าเฮ้ยกูอยากฝากเข้ากดตรงนี้ครับคลิกเข้าไป ฝากเข้าคุณสามารถ เอา ซื้อ Bitcoin ได้ผ่านพวกบัตรเครดิตตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นกระเป๋ารับ Bitcoin ของคุณนะครับผ่านทางเว็บไซต์นี้นะครับย้ำเป็นกระเป๋า Bitcoin ผ่านทางเว็บไซต์นี้แต่เว็บไซต์ที่ผมแนะนำตอนแรกของคุณเลยก็คืออย่าง coin.co .co.th อันนั้นเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งคนละใบนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าของเว็บไซต์ ทุกเว็บไซต์ก็จะมีกระเป๋าของตัวเอง <coughs> โอเค นี่คือการเอากระเป๋านะครับ ใช้กระเป๋านะ ใช้กระเป๋า แล้วก็ตรงนี้ครับผม อันนี้คือการถอนเงินออกครับ ถอนเงินออก ยังไม่แนะนำให้ทุกคนถอนนะ ก็คือถ้าถอนจำได้ใช่ไหมที่ผมบอกให้ทุกคนทำกระเป๋าไว้ที่ coins.co.th คุณเอา address ตรงนั้นครับมาใส่ตรงนี้ คุณเอา address ตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ปึ๊บ หลังจากนั้น คุณก็จะสามารถเทรด coin จากเว็บไซต์นี้ไปยัง coin ที่อยู่ในกระเป๋าของคุณแล้ว เข้าใจใช่ไหม คือ coin มันอยู่ในเว็บไซต์นี้ก่อน คือเราขุดอะขุดแล้วปุ๊บ coin มันอยู่ในเว็บไซต์นี้เว้ย แล้วถ้าคุณอยากได้ Bitcoin คุณก็ต้องโอน Bitcoin จากเว็บไซต์เนี่ยไปสู่กระเป๋าที่ผมแนะนำในคลิปแรกก็คือ coins.co.th แค่นั้นเอง แต่ว่ายังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าคุณเสียค่าธรรมเนียม 0.0009 b Bitcoin ซึ่ง 0.009 Bitcoin มันเท่าไหร่วะ 1,288 เพราะฉะนั้นขุดไปก่อน ยังไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเทรดเลย ปล่อยไปก่อน มันแพงมาก แพงจริง ไม่ต้องรีบนะครับ สมมติถ้าคุณใส่ไป คุณขุดได้สัก 2,000 บิตคอยน์คุณเหลือจริงๆอ่ะ แค่ประมาณเกือบๆ800 เอง ถูกปะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบปล่อยไปก่อน อันนี้ก็เลยยังไม่ได้แนะนำอะไรเท่าไหร่ แต่แค่แนะนำเฉยๆว่าเนี่ย อันนี้คือฝากเข้า อันนี้คือถอนออก โอเค และอันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับ เป็น main account ก็คือเว็บไซต์เนี่ยมี 2 กระเป๋า ก็คือกระเป๋าแรกก็คือกระเป๋าที่เราขุดมาแล้วมันจะเข้ากระเป๋านี้ ขุดเหรียญอะไรมาจะเข้าตรงนี้ <coughs> แล้วถ้าเราอยากไปเทรดหน้าที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ มันจะอยู่ account นี้ เดี๋ยวผมจะทำการย้ายให้ดูนะ เราไปที่เหรียญของผมกันนะ เหรียญของผมอยู่ที่ <coughs> ดื่มอะไรมาวะ <coughs> ไอน่าดูนะ เหรียญของผมอยู่ที่แบบหนึ่งนะ อ่ะ นี่เหรียญผมครับ XMR ผมขุดตัวนี้มานะ XMR เหรียญอยู่ที่ 0.1531926 ก็เลยดีอันนี้โอเค ถ้าผมอยากเอาอันเนี้ยเหรียญผมเนี่ยไปเทรด คุณต้องย้ายจากกระเป๋านี้กระเป๋า main ย้ายไปอยู่ตรงนี้ ก็แค่ทำตรงนี้ครับ เห็นไหม แล้วกด transfer มา กริ้งเรียบร้อย เงินจะย้ายมาอยู่ในกระเป๋าของการเทรดแล้ว แต่ว่ากระเป๋าหลักบางทีบางสกุลมันก็ยังเหลืออยู่บ้างครับ เล็กๆน้อยๆก็ปล่อยมันไปนะ อย่าไปสนใจมันมาก เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรครับ เนี่ยผมเหลือเต็มไปหมดเลย สมัยก่อนผมขุดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย มันก็ยังเหลืออยู่บ้าง อ่ะ เท่ากับว่าตอนเนี้ยเงินอะจากที่เราขุดมา มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วครับทุกคน พอมันเข้ามาแล้ว เราก็สามารถไปเทรดได้แหละ ไปเทรด ไปเทรด เทรด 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 ไปตรง exchange ครับ ยังไม่ต้องรีบถอนเด้อ เก็บไว้ก่อน ค่าธรรมเนียม1,200ตอนนี้1,288ใครอยากถอนถอนเลย <laughs> แต่ผมยังไม่ถอนปล่อยไปก่อน ค่าธรรมเนียมแพงมากพวกนี้แพงมากๆโอเคมาถึงหน้านี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อันนี้ก็เป็นเส้นกราฟครับเส้นกราฟอันนี้เราอยู่ในหน้าของ BCN ทับ BTC ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราอะทำการขุด XMR ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาครับ XMR นี่ XMR ในช่องของ Bitcoin ก็จะเป็น XMR/Bitcoin พอเห็นอย่างนี้เราก็จะรู้แล้วครับผมว่า เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่ากราฟอะครับผมว่ามันขึ้นหรือมันลงอะไรยังไงเราก็สามารถคิดได้เลยครับว่าเราจะซื้อตอนไหน หรือเนี่ยขายตอนนี้ปุ๊บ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 โอ้โหกำไรแล้วก็ซื้อตอนนี้ขายตอนนี้ซื้อตอนนี้ ถ้าเราทำได้มันก็คือกำไรถูกไหมครับแค่นั้นเองแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำวิธีเทรดนะก็เดี๋ยวไปเทรดกันเอาเองละกันวิธีการเทรดก็ทำเงี้ยครับผมซื้อหรือขายก็แล้วแต่กดตรงนี้นะเนี่ย limit จะเนี่ยถ้าจะซื้อ XMR ก็กดซื้อถ้าจะขาย XMR ก็กดขาย แค่ <coughs> นั้นเองแต่ว่าผมยังไม่ได้สอนเทรดนะวันนี้มาสอนแลกเปลี่ยน XMR ให้เป็น Bitcoin ก่อนมา จำได้ไหมครับผมบอกไปแล้วว่าเนี่ย ในกระเป๋าของการเทรด XMR ตอนแรกมัน0ใช่ไหมครับตอนนี้มันขึ้นมาแล้วเป็น 0.153 มันเพิ่มมาแล้วนะมันเพิ่มมาแล้วโอเคผมอยากรู้ละ 0.1539 เนี่ยมันกี่บาท XMR เดี๋ยวผมจะ convert ให้ดู 1 XMR เท่ากับ 7,100 บาท เพราะฉะนั้น 0.153 เท่ากับ 1,090 โอ้เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ถึงจะยังไม่ถอนแต่ก็เยอะนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะเปลี่ยนจาก XMR เป็น BTC เพราะว่าอย่างที่บอกว่าใน coin.co.th กระเป๋าคอยที่เรามี มันรับได้เฉพาะ Bitcoin นั่นหมายความว่าคุณขุดเหรียญมาอีก100เหรียญ1,000เหรียญน่ะกระเป๋าที่ผมบอกให้ทุกคนทำแต่คลิปแรกอ่ะมันไม่สามารถที่จะรับได้ ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยน XMR เป็น Bitcoin ก่อนคุณถึงจะโอนเงิน เข้าไปสู่กระเป๋าของ Coin เพื่อทำการถอนและใช้จ่ายเงินครับผมมา ที่จริงอยากจะทำทุกขั้นตอนเลยนะแต่ว่าค่าธรรมเนียมมันสูงมากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปให้มันเร็วๆเร็วๆก็ช่วยกันขุดนะครับช่วยกันขุดนะครับใต้คลิปคลิกไปในลิงก์นะแล้วก็ขุดมาด้วยกันขุดไปด้วยกันแล้วถ้าผมทำคลิปได้ดีจริงๆแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวสักเท่าไหร่หรอกครับผมก็จะเอามา เนี่ยครับเอามา แจกคงไม่ได้แจกเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเสียค่าธรรมเนียมมากเกินไปแต่ว่าผมจะเอามาทำประโยชน์ให้กับคนทั่วๆไปด้วย มาพูดเยอะแหละ โอเค อย่างที่บอกครับว่าผมอยากได้ Bitcoin ตอนนี้เรามี XMR ย้ำ เราต้องจำนะครับผมเรามีอะไรอยู่เรามี XMR อยู่นั่นหมายความว่าเราต้องขาย XMR ให้กลายเป็น Bitcoin เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าเรามีอะไรอยู่นั่นหมายความว่าเราจะให้สิ่งเนี้ยมันไปจากเราเพื่อเราจะเอา Bitcoin เข้ามา เดี๋ยวบางคนเห็นบอกเฮ้ยซื้อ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 อย่างเดียวไม่ใช่เราจะขายของของเรา เพื่อแลกเปลี่ยน Bitcoin เพราะฉะนั้นเราต้องไปในส่วนของ sell นะครับ sell นะครับจำไว้นะครับ sell ถ้าหากว่าคุณอยากได้ Bitcoin คุณตรงนี้ก็ต้องเขียนว่าซื้อ Bitcoin มันจะแตกต่างกันนิดนึงเดี๋ยวผมนะ ผมอยากอธิบายให้มันชัดๆว่ะแป๊บนึงนะ มันไม่มีหน้าขึ้นมาเลย อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับขออภัยด้วยแล้วกัน ทุกคนจดจำไว้อย่างหนึ่งเรามี XMR อยู่เราอยากเปลี่ยนเป็น Bitcoin เราต้องเอา XMR ไปขาย ถูกไหมเราอยากได้ Bitcoin เราเอา XMR ที่เรามีอยู่ไปขายเหมือนเราเอาเงินของเราไปขายเพราะว่าเราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่ง นะเข้าใจใช่ไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูอยากเป็น Bitcoin เท่ากับกูต้องซื้อ Bitcoin ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะเราต้องขายสิ่งที่เรามีย้ำเราต้องขายสิ่งที่เรามีจดจำไว้อย่างเดียวว่าเวลาทำอะไรอะครับผมอยากแลกเปลี่ยนอะไรในเรื่องของการเทรดพวกเนี้ยเราต้องขายสิ่งที่เรามีโอเค มาครับ ไปที่ Market นะครับอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนแบบทันทีนะครับย้ำว่าทันทีเพราะฉะนั้น มันจะพูดถึงเรื่องการเทรดไม่ได้เฮ้ยเงินขึ้นเงินลงนู่นนี่นั่นไม่ได้อันนี้คือการแลกเปลี่ยนทันทีถ้าอยากเล่นหุ้นหมายถึงว่าเล่นเทรดกราฟอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปที่ limit นะครับแล้วถ้าใครเก่งก็สามารถคำนวณได้เลยครับผมเอ้ยมันน่าจะราคาตอนนั้นน่าจะขายตอนนี้น่าจะซื้อตอนนั้นตามสะดวกเลยครับแต่อันนี้แนะนำก่อนมาอย่างที่บอกครับผมจะมาขาย XMR ให้กลายเป็น BTC ก็คือ Bitcoin ตอนนี้ XMR ผมมีเท่าไหร่นี่ 0.1 นี่ 0.153 โอเคผมมี 0.153 นะครับ นั่นหมายความว่า อะไรทุกคน หมายความว่าผมจะขายทั้งหมดเลยเนี่ยเหลือ 0.153 เนี่ยมันก็คงไม่หมดหรอกครับมันคงเหลือเศษทศนิยมนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมจะได้ BTC มา ก็คือ 0.0069913 โอเคไป ขายนะ เรียบร้อย ผมขายแล้วมันเหลือเศษนิดหน่อยอย่าไปสนใจนะครับปล่อยไป ตอนนี้ Bitcoin ใน บัญชีเทรดของผมอยู่ที่ 0.0081394 โอเคนี่คือในบัญชีผมนะ มาเรามาดูในส่วนของ Account ว่ามันเข้าจริงหรือเปล่า ว่ามันเข้าจริงหรือเปล่าเอ้ยมันจริงไหมเนาะ ที่จริงมันมีการลงทุนอื่นๆอีกเยอะเลยครับแต่เดี๋ยวขอเวลาศึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมีอย่างอื่นอีกเยอะมีรูปแบบการเทรดหุ้นมีรูปแบบการขุดมีรูปแบบการลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยมากมายมหาศาลครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตก่อน รอก่อนนะครับรอก่อนจริง อ่ะ นี่ครับ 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 ตอนเนี้ยในบัญชีมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหม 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 หลังจากนั้นนะครับ เราก็แค่เอามันมาที่ main account ครับจำนวน Bitcoin 0.0081394 เนี่ย กริ๊ง เรียบร้อย ก็เท่ากับว่าตอนเนี้ยมันอยู่ใน main แล้วทำไมถึงเอาไว้ใน main เมื่อ Bitcoin อยู่ใน main นะครับผม ในกระเป๋าหลักแล้ว คุณจะสามารถถอนออกได้ เข้าใจใช่ไหมครับผม คุณก็สามารถถอนออกได้แหละ แค่นี้เอง ง่ายเลยครับ คุณก็ใส่จำนวนไปเลยครับ อย่างสมมติคุณจะถอน1 Bitcoin สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ 0.9991 แต่เพราะว่าคุณโดนหักค่าธรรมเนียมไป 0.0009 Bitcoin ราคาอะไร 0.09 Bitcoin 1,288 บาทตอนนี้ โอ้พระเจ้า ไม่ไหวจริงราคา สู้ไม่ได้ยอมแพ้ พูดถึงราคาตอนนี้ Bitcoin เท่าไหร่วะ ราคา Bitcoin 1 Bitcoin ที่ 1,400,000 บาทครับผม ราคาอยู่ประมาณนี้ โอเค นี่คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่คุณทำการขุดเหรียญขึ้นมาแล้ว คุณจะสามารถเอาไปเทรดเป็น Bitcoin ได้ นี่คือรูปแบบนี้ครับผม แบบนี้ประมาณนี้ ที่จริงก็นี่แหละวิธีการครับ วิธีการทั้งหมด ดังนั้นถ้าทุกคนอยากลองขุดครับ ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ครับ คลิกเข้าไปในลิงก์นะครับ ลองไปขุดกันดู แล้วอย่าง พูดยังไงดีอะคือมันก็ดีกว่าอยู่เฉยๆอะก็ขุดเฉยๆ เห็นไหม ผมยังได้มาตั้ง1,000ขำๆ โง่ๆ ก็ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดู มันก็ไม่ได้เสียอะไรอะแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่า คุณไม่อยู่บ้านคุณก็เปิดทิ้งไว้ เปล่าเปล่า ตอนที่คุณนั่งทำงาน คุณดู YouTube หรือทำอะไรกันอยู่ คุณก็เปิดไปครับ เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แค่นั้นเอง เหมือนผมอะเนี่ย ผมเปิดให้ดูเลยแป๊บหนึ่งนะ คุณก็แป๊บเปิดขึ้นมาครับ แล้วก็ใส่อีเมลที่คุณสมัครไป กดสตาร์ทไป ถ้าคุณอยากเลือกขุดอันไหน คุณก็เลือกเลย อย่างเมื่อกี้ผมเห็น ผมก็แนะนำตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมครับ แต่ถ้าระบบมันจะแนะนำให้อัตโนมัติอย่างนี้อยู่แล้ว คือของผมก็เป็น XMR นั่นแหละ แล้วมันก็จะทำงานไป ซึ่งถ้าคุณมองว่า เฮ้ย มันเครื่องกระตุกอะ่ะ ผมดูหนังไม่สะดวกเลย ผมทำงานลำบากมาก คุณปรับได้ครับ แป๊บหนึ่งนะ อย่างเครื่องผมมีทั้งหมด8 core มันก็ปรับได้เห็นไหม8ระดับ ความแรง8ระดับ ผมก็ปรับสักเหลือสักสมมติถ้าผมอยากทำกราฟิกทำ Photoshop ผมปรับเหลือ2 ผมกด Start ผมก็ปล่อยมันทำงานไป เครื่องก็ไม่ได้หนัก เราก็ทำงานได้ ดูหนังดูละครได้ แค่นี้เอง มันก็ดีกว่าถูกไหมแค่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมก็เลยอยากจะมาแนะนำแค่นั้นแหละ อย่าลืมนะครับ ใต้คลิปก็ถ้าอยากเล่นนะครับผมใต้คลิปคลิกเข้าไปในลิงก์แล้วลองสมัครดู หรือถ้ายังไงใครอยากปรึกษาอะไรก็สามารถทักมาได้นะครับใน Facebook นะครับผมใต้คลิปเหมือนกันจะมี Facebook อยู่ทักมาปรึกษากันได้ครับ ก็ผมตั้งใจพูดคุยกับทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นช่องทางการหาเงินจริง ๆ มันยากแหละ แล้วค่าธรรมเนียมมันก็สูงต้องยอมรับอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่ มันมากกว่านั้นก็คือเราไม่ได้ปล่อยเวลาให้มันเสียเปล่า ผมบอกแล้วว่าการขุด Bitcoin มันไม่ได้จบแค่ว่าคุณขุด คุณเปิดโปรแกรมแล้วขุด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 เปล่า วันพรุ่งนี้คุณอาจจะปรับไปก็ได้ครับ คุณอาจจะเก่งในเรื่องของการเทรดก็ได้ คุณอาจจะเก่งในเรื่องของการหาคนมาลงทุนก็ได้ วันพรุ่งนี้คุณอาจจะเจอเว็บไซต์ขุด Bitcoin โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องก็ได้ หรืออะไรก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมด มันมีโอกาสเต็มไปหมดเลย สิ่งที่ผมทำก็คือแค่เริ่มต้นให้ ย้ำผมแค่เริ่มต้นให้ ผมแค่พยายามทำให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยวิธีขุด Bitcoin ทำยังไงทำยังไงทำยังไง แล้ววันหนึ่งถ้าคุณคิดจะแตกแขนงออกไป แล้วทำในสิ่งที่คุณชอบทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าแม่งดีกว่า แน่นอนครับทำมาเลยครับ เราดีใจครับ เราดีใจเสมอกับสิ่งที่เราเริ่มไว้แล้วคุณต่อยอดได้ถึงสูงสุด และจะดีใจมากกว่านั้นก็คือ ถ้าคุณทำให้มันดีเลิศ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 จนกลายเป็นว่า นั่นคือคุณสามารถดูแลชีวิตคุณได้ครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมเต้ NATEE CHALEECHAT ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ <laughs> ขอร้องเลย โอเคครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ